ครับผมคลิปนี้ มาอัปเดต ขนาดลูกกุ้งนะครับ ของผมเดี๋ยวนะ ตรงนี้อ่างงอกแล้ว นี่อ่างพ่อแม่พันธุ์นะครับ หาตัวก่อน หาตัวให้เจอก่อน เข้าให้อุ้ยน้ำน้อย แข็งแรงจัง นี่นะครับ ตัว ให้ดู2ตัวแล้วกัน ให้มันทับผมไปเลย <coughs> เนี่ยนะครับ ลูกกุ้ง อายุราวๆ2 เดือนนะครับ 2 เดือนนี้ผม ไม่อยากจับเขาเลย ผมเทียบให้ดูแล้วกัน โอ้ย อยู่นิ่งๆบ้างสิ2 นิ้วกว่านะครับ ก็ โต ก็ปกติดีนะครับแต่2ตัวนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรอาหารดิบๆกินแต่สาหร่ายแล้วก็ อาหาร เห็นไหมมันโฟกัสให้ไหมเนี่ย เวรกรรม ได้แล้ว มันไม่ออโต้ให้ผม นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ผมจับให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ ฟืบยังไงดี เห็นไหม นะครับลูกกุ้ง2 นิ้วนิดๆนะครับในระยะเวลา2 เดือน เราจะหนีผมเอา กุ้งแข็งแรงดีนะครับ ดีดแรง นี่ครับ อีกตัวก็เท่าๆกันนะครับ ไม่ห่างกันมาก2 เดือนนะครับกินแต่สลายกับอาหาร กุ้ง ยี่ห้อซองสีทองนะครับ ส่วนกะละมัง นะผมแพนให้ดูอีกกะละมังนึง กะละมังนี้ โฟกัสชัดไหม ส่วนกะละมังนี้กำลังจะขึ้น1 นิ้วนะครับ จับเช็คหน่อยดีกว่าไม่ได้เช็ค อยู่ไหนบ้างเนี่ย กำลังจะขึ้น1 นิ้วแต่ยังไม่1หรอก อีกนิดเดียว โฟกัสไม่เอ่ย ไม่ยอมโฟเพราะผมไปหมุน เนี่ยนะครับ เกือบนิ้วละ กะละมังนี้ไม่นานนะครับได้ ยังไม่ถึงเดือน จะนิ้วแหละก็ถือว่าโตปกติดี แพนให้ดูอีกกะละมังหนึ่งแล้วกันนะครับสุดท้ายแล้ว ฟึบ อันนี้พ่อแม่นะครับ จับดูไหม ปกติเจ้านี่ปิดไว้นะครับนี้ สายออกซิเจนก็เอาลงตรงกลางนี้ เขาจะได้ไม่ปีนออกนะครับ ให้ใบหูกวางไป สัปดาห์เดียว ใบใหญ่นะครับขนาดนี้เลยเหลือแค่นี้นะ เดิม สลายก็กระจัดกระจายครับกิน ให้น้ำเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะให้เขา ผสม แต่เขายังไม่ ถ้าเกิดว่าผ่านสัก15 วันเขาไม่ผสมเดี๋ยวผมจะแยกตัวเมียไปใส่ตู้กระจกละ ไว้เกาท้องเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อย จับตัวผู้ให้เขา อ่ะอัปเดตมีแค่นี้ครับ ปิดไว้ ปิดไปแล้วไม่เห็นเลยให้ดูบ่อฟิลนิดนึง ชวบ อันนี้บ่อฟิลผมนะครับผมใช้เลนส์ fix ซูมไม่ได้ต้องถอยเอา ให้ดูคร่าวๆมีน้ำโปรย นะครับ อันนี้ทำเผื่อไว้แต่ยังไม่ได้ทำขอบบนเลย ประมาณนี้ ยังไม่ได้ตีโครงบนนะครับ โอเคคลิปนี้มีแค่นี้ครับเป็น อัปเดตการเจริญเติบโตของ ลูกกุ้งนะครับ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาให้ดูแล้วกันนะฮะที่ผมให้กุ้งกินนะครับ คลิปนี้ยาวแล้วเอาแค่นี้ก่อน